สวัสดีครับคุณแยม
สวัสดีค่ะ
พาเรามาดูยางพาราต่อเนาะทำยางพารากี่ต้นเนี่ย
500 กว่าต้นค่ะค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
8 ปีกว่าค่ะ
ปกติเดือนมกราเนี่ยเราจะเห็นใบยางพาราใบเหลืองใบแดงแล้วก็ใบร่วงเขาจะพักหน้ายางกันไม่กรีดแล้วทำไมคุณแยมถึงยังกรีดอยู่
ค่ะ ใช้ 4T เนี่ยค่ะ กับ booster ค่ะ
โอ้โหใช้โฟทีกับบูสเตอร์นะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่ายางพาราใบยังเขียวอยู่นะครับใบเต็มต้นอยู่นะครับและที่สำคัญครับคุณแยมยังกรีดได้อยู่เนาะ
กรีดได้ค่ะ
กรีดกี่วันครั้งตอนนี้
วันเว้นวันค่ะ
แล้วก็เมื่อเช้านี่ครับนี่ผลผลิตของต้นนี้ครับอันนี้เรียกว่ามีดเดียวปะเนี่ย
ค่ะมีดเดียวค่ะ
ผู้ใหญ่ครับเกือบเต็มถ้วยเลยแล้วเมื่อกี้คุณแยมลองกรีดครับนี่ครับไหลอยู่เลยนะฮะโอ้โหคุณแยมเดือนนี้ยังกรีดยางได้ยังได้ตังค์อยู่เนาะคนอื่นเป็นยังไง
คนอื่นไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้แล้วบอกเคล็ดลับนิดนึงว่าใช้อะไรยังไงแล้วใช้ยังไง
4T ผสม booster ต้องฉีดอาทิตย์ละครั้ง อย่าเพิ่งกรีดยางนะคะ ต้องให้ฉีดครบ3 ครั้งก่อน ฉีดครบ3 ครั้งถึงจะกรีดยางได้ค่ะ น้ำยางจะไหลดีค่ะค่ะ
แค่นั้นเองเทคนิคแค่นี้
ค่ะแค่นั้นเองค่ะ
ก็จะได้ยางพาราแบบนี้ครับน้ำยางไหลดีนะครับและที่สำคัญครับต้นใบไม่ร่วงครับ
ไม่ร่วงค่ะ
ยังทำให้เกษตรกรยังได้เงินในเดือนมกราปกติแล้วเขาไม่มีรายได้กันแล้วนะครับโอเคขอบคุณคุณแยมมากครับ
<laughs> ค่ะ ดีค่ะ